สวัสดีครับ วันนี้นอกเรื่องเทรดกันนิดหนึ่งนะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์ใหม่ เวลารถหมดประกันนะครับ ไฟวงกลมขาวๆเนี่ย อย่างในรูปเนี่ย อยู่ดีๆมันก็เหลืองนะครับ ทำไงดีอะก็ต้องหานะครับ ร้านซ่อมกันหน่อยก็เลย อ่ะ โอเค เปิดแอปฟ้าครับ สแกนไปเจอร้านหนึ่งอยู่แถวๆตลาดคลองลัดมะยม เป็นร้านเล็กๆครับ ก็ไม่รู้หรอกว่าร้านเขาดีหรือไม่ดียังไง ก็ลองดูร้านก็เป็นร้านเล็กๆนะครับ อ่ะ แต่ก็ อ่ะ โอเค มีคนติดตามอยู่ประมาณ รวมๆ สองพัน คนนะครับ เนี่ย ประมาณ สองพัน กว่าคน ก็น่าจะโอเคมั้ง มีงานซ่อมที่เป็นงานพวกรถยุโรปพอสมควร แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เจอเพื่อนครับ เจอเพื่อนไฟเหลืองเหมือนกับเราเลย นะครับ อ่ะ คราวนี้มาอ่านคอนเทนต์เขาสักหน่อยนึง อ่ะ รับฟื้นฟูสภาพโคมไฟนู่นนี่นั่นนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม แต่ว่านิดนึงนะครับ สำหรับใครเจอประโยคนี้ที่เขียนว่าไม่ผ่าโคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็เข้าใจว่าเขาไม่แงะโคมนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆไปถึงปุ๊บ เขาก็ต้องแงะแหละครับ เพราะเขาจะเปลี่ยนอะไรด้านใน ผมก็เลย อ่ะ ยังไงนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ให้อภัย นะครับ แล้วก็ไล่ไล่ดูเขาบอกว่า อ่ะ เขามีเครื่องมือครบ มีตู้อบ มีนู่นนี่นั่น อ่ะ เอาวะ ลองดู อย่างน้อยๆนะครับ ช่วงนี้มันอากาศร้อนเนาะ ถ้าเราไปทำ มีตลาด ของรัฐมยมให้เราเดิน แล้วก็มีร้านกาแฟแถวๆนั้นให้เราพักพิงก็ <laughs> พอทน เพราะว่าถามเขาแล้วเนี่ย ก็บอกว่าซ่อมเนี่ยทั้งวัน ผมก็เลยโอเค วันหนึ่งใช่ไหม เช้าจะหลดเย็นเข้าไปทำมาเมื่อวาน อันนี้ตอนเพิ่งเข้ามานะครับ เขาเช็คไฟเช็คความเรียบร้อย ดูว่าไฟอะไรมันติดมันดับบ้างนะครับ แล้วก็ตรงที่มันเหลืองทางขวา ส่วนรูปนี้เป็นรูปที่ส่งมาให้ช่างดูก่อนที่จะเข้ามาทำนะครับ ขอบไฟยังเหลืองอยู่ ที่จริงไฟเสียข้างเดียวนะครับ แต่ช่างให้ทำสองข้าง อ่ะ ก็เริ่มลงมือ ช่างเริ่มแปะเทปแล้วครับ อันนี้เจออะไรด้านในแตกศูนย์หมกเม็ดไว้นะครับ รอสักพักใหญ่ๆครับ กว่าจะรื้อเสร็จนะครับ ก็ช่วงนี้เราก็คงต้องไปหาอะไรกินที่ตลาดก่อนละ รูปนี้ตอนเดินกลับมาอีกรอบนึงนะครับ อิ่มแล้วนะฮะ เดี๋ยวกลับมาดูช่างนิดนึง กลับมาเจอภาพนี้ครับ กำลังงัดโคมไฟเลยครับ ดังนั้นร้านที่นี่คือแกะโคมก่อน แล้วก็เปลี่ยนเส้นนำแสงนะครับ แล้วก็ประกอบ แล้วก็อบนะฮะ แล้วค่อยเอาไปติดตั้งให้รถเราเหมือนเดิมนะครับ ซ่อมโคมเสร็จก็ประกอบคืนกลับเข้าไปในรถแล้วนะฮะ ช่างก็แนะนำวิธีตั้งค่าไฟให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ตรวจสอบดูความเรียบร้อยครั้งหนึ่งก็ถือว่างานดีนะครับ ช่างค่อนข้างใส่ใจแล้วก็ถ่ายรูปทั้งก่อนและหลังงาน หลังจากรอมาทั้งวันนะครับ เสร็จแล้วครับ พร้อมจะกลับบ้านแล้วครับ ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ มาแชร์ประสบการณ์ใหม่ สวัสดีครับ